ริชาร์ด อาร์โนลได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาเป็น CEO คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว และเจ้าตัวรู้สึกเป็นเกียรติขอทำงานตอบแทนสโมสรอย่างเต็มที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งให้ริชาร์ด อาร์โนลกรรมการผู้จัดการก้าวขึ้นมาเป็นประธานบริหารคนใหม่ต่อจากเอ็ดวูดเวิร์ดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา แต่จะมีผลตั้งแต่วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรับใช้สโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้และแฟนบอลที่นี่ ผมมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะคืนเกียรตินั้นกลับคืนสู่สโมสรในทุกวิถีทางที่ผมจะทำได้ ด้านโจเอล เกลเซอร์ประธานร่วมปีศาจแดงกล่าวว่า ผมอยากจะขอบคุณเอ็ดสำหรับการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขาในนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง 9 ปีของเขาในฐานะรองประธานบริหารและ 16 ปีกับสโมสร อาร์โนเข้ามาทำงานกับแมนยูไนเต็ดในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล 2007-2008 โดยตอนนั้นรับงานผู้อำนวยการด้านการตลาดทำให้การเงินของสโมสรมีสภาพดีขึ้นหลังจากมีส่วนสำคัญในการทำให้สัญญาด้านสปอนเซอร์การขายปลีกการตลาด และธุรกิจด้านสื่อดิจิทัลของสโมสรพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อาร์โนเป็นคนเก่งด้านการตลาดมากและคือคนสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยได้เชฟโรเลตมาเป็นสปอนเซอร์บนหน้าอกเมื่อปี 2014 โดยมีการเซ็นสัญญากันยาว 7 ปีมีมูลค่ารวมกว่า 600 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือเป็นสัญญาด้านสปอนเซอร์บนชุดแข่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังเลยทีเดียว ศึกพรีเมียร์ลีกคู่เบรนท์ฟอร์ดพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเลสเตอร์พบสเปอร์ที่โดนเลื่อนเพราะโควิดได้คิววันเตะใหม่แล้วขณะที่คู่อาร์เซนอลเจอเบอร์สลีย์ต้องปรับโปรแกรมด้วยหลังเจอผลกระทบจากคาราบาวครับ พรีเมียร์ลีกประกาศโปรแกรมการแข่งขันใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ที่โดนเลื่อนในช่วงธันวาคมที่ผ่านมา เพราะผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ออกมาโดยจะไปเตะวันพุธที่ 19 มกราคมนี้ เกมที่สเปอร์ไปเยือนเลสเตอร์เดิมทีเตะกันวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาจะลงเล่นในคืนวันพุธที่ 19 มกราคมเวลา 2:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเดิมทีมีโปรแกรมเล่นวันที่ 14 ธันวาคม จะลงเล่นในคืนวันพุธที่ 19 มกราคมเวลา 3 น.ตามเวลาในประเทศไทย ขณะเดียวกันพรีเมียร์ลีกได้เลื่อนเกมอาร์เซนอลพบเบอร์สลีย์จากวันเสาร์ที่ 22 มกราคมไปเป็นวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมเวลา 21 น.ตามเวลาในประเทศไทยเนื่องจากไอ้ปืนใหญ่ต้องเล่นเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสที่ 20 มกราคมนี้ เดิมทีเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกอาร์เซนอลจะได้เปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสที่ 6 มกราคมแต่ต้องเลื่อนออกไปเพราะทีมเยือนติดโควิดหลายคนทำให้หงแดงจะเปลี่ยนเป็นเจ้าบ้านก่อนในวันพฤหัสที่ 13 มกราคมขณะที่นัดที่ 2 ไอ้ปืนใหญ่จะสลับไปเป็นเจ้าถิ่นแทนในวันพฤหัสที่ 20 มกราคมนี้ แคมป์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังวุ่นวายไม่เลิกล่าสุดมีรายงานว่า 3 ผู้เล่นตัวหลักของทีมไม่พอใจคริสเตียโนโรนัลโดที่มีอิทธิพลเหนือคนอื่นมากเกินไป ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสถานการณ์ภายในทีมปีศาจแดงอยู่ในขั้นวิกฤตหลังแพ้วูฟคาบ้าน 0-1 เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาเนื่องจากผู้เล่นหลายคนไม่พอใจการทำทีมของราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวและมีแข้งกว่า 11 คนที่ต้องการย้าย ล่าสุด The Express เปิดเผยว่าสถานการณ์ในแคมป์ปีศาจแดงยังไม่มีท่าทีดีขึ้นหลังนักเตะตัวหลัก 3 คนทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์เมสันกรีนวูดและเอดิสันคาวานี่แสดงอาการไม่พอใจในตัวคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะรุ่นใหญ่ในทีม โดยมองว่าปีกวัย 36 ปีมีอิทธิพลในทีมมากเกินไปรวมถึงยังได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแม้ผลงานทำได้อย่างน่าผิดหวังโดยได้ลงเล่นเต็ม 90 นาทีถึง 12 นัดจาก 16 นัด นอกจากนี้ยังไม่พอใจเหล่านักเตะจากบราซิลและโปรตุเกสทั้งเฟร็ด อเล็กซ์เตลเลสและบูโน่ที่ให้การสนับสนุนโรนัลโดเป็นอย่างดีเพียงแค่เพราะพูดภาษาเดียวกันเท่านั้น นอกจากนักเตะในทีมจะมีปัญหาขัดแย้งกันเองแล้วล่าสุดแฟนบอลก็เริ่มไม่พอใจกับแท็กติกของราฟ รังนิกกุนซือคนปัจจุบันที่เปลี่ยนแผนการเล่นมาเป็น 4-2-2-2 โดยทุกคนมองว่าทำให้ทีมเสียสมดุลจนทำให้โชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานจึงทำให้แฟนบอลเกินกว่า 20,000 คนเข้าร่วมโหวตผ่านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่เรียกร้องให้รังนิกกลับมาเล่นในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมและต้องการให้โดนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น ส่วนระบบที่แฟนบอลโปรดปรานเป็นอันดับ 2 ได้แก่ 4-2-3-1 ซึ่งโอเลกุน่าโซชากุนซือคนก่อนเป็นคนนำมาใช้มีผู้โหวตเห็นชอบกว่า 15,000 คน ขณะที่แผน 4-2-2-2 ที่สร้างชื่อให้กับรังนิกแฟนแมนยูไนเต็ดโหวตน้อยที่สุดเหลือเพียงแค่ 1,600 คนเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังคว้าตัวรูเบนเนเวสกองกลางของวูฟแฮมป์ตันมาเสริมแกร่งในช่วงเดือนมกรานี้โดยมีเป้าหมายพาทีมลุ้นท็อปโฟร์เตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน 35 ล้านปอนด์ให้กับทัพหมาป่า เดอะซันสื่อในอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งมั่นจะเซ็นสัญญากับรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกรานี้หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่วูฟเอาชนะปีศาจแดงไปได้ 1-0 เมื่อวันจันทร์ที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 24 ปีตกเป็นข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมของบูโน่ลาสเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เส้นตายการย้ายทีมผ่านไป โดยที่มิดฟิลด์รายนี้ก็ยังอยู่ที่โมรินิวกลาวต่อ ขณะที่เวลานี้เขาเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 2 ปีและต้องการโชว์ฝีเท้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจึงอยากจะย้ายออกจากทีม จากการรายงานของเดอะซันการไล่ล่า4อันดับแรกของทีมปีศาจแดง กับขุมกำลังที่มีอยู่ยังไม่พอเพียงทำให้กุนซือราฟ รังนิกเตรียมยื่นข้อเสนอ35ล้านปอนด์ หรือ 1,540 ล้านบาทล่อใจวูฟในช่วงเดือนนี้ แม้ใจจริงแล้วพวกเขาต้องการมากกว่า40ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาทก็ตาม สำหรับเนเวสลงเล่นให้กับวูฟไปแล้วทั้งสิ้น195นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากปอร์โตในลีกบ้านเกิด เมื่อซัมเมอร์ปี 2017 โดยทำไป21ประตูอีก11แอสซิสต์ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนยูเคยพยายามยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวกองกลางทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ และจากสถานการณ์ของทีมเวลานี้แม้จะมีเนมานยา มาติช สกอตต์แม็กโทมิเน่ เฟร็ด ดอนนี่ ฟันเดอเบกและพอล ป็อกบา ให้ราฟ รังนิกได้ใช้งานแต่มันก็ดูเหมือนว่าทีมต้องการนักเตะคนอื่นที่จะช่วยยกระดับให้ทีมมากขึ้นหลังจากผีแดงรั้งอันดับ7มี31คะแนนจาก19นัดตามหลังอันดับ4อาร์เซนอลที่แข่งมากกว่า1นัดอยู่4แต้ม ทำไปทำมาคริสเตียโน โรนัลโดตกเป็นข่าวในเชิงลบถูกเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดบางรายชิงชังซะอย่างนั้น พลันที่ปีศาจแดงพ่ายเป็นนัดแรกในยุคของราฟ รังนิกสื่ออังกฤษก็ได้ทีสุมไฟใส่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเมามันว่าดาวเตะอสูรแตกคอกันแบ่งพรรคแบ่งพวกกันซะแล้ว โดยเฉพาะยอดดาวยิงวัย36ที่อ้างว่าไม่เป็นที่โปรดปรานสำหรับลูกทีมบางรายเนื่องจากเขามีอิทธิพลในห้องแต่งตัวกับนักเตะบราซิเลียนและโปรตุเกสที่พูดจาภาษาเดียวกัน แล้วไหนจากหัวหอกพ่อลูกดกยังได้ลงเล่นเป็นประจำไม่ว่าจะฟอร์มดีหรือแย่ขณะที่เพื่อนร่วมทีมรายอื่นไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งในทีมขนาดนั้นและถูก drop บ้างในบางเกม วัดกันตามผลงานการกลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอบ2โรนัลโดแบกทีมได้ดีจากการค้ำเป้าไปแล้ว14ประตูจากทุกรายการในซีซั่นนี้ หากแต่ปีศาจแดงยังร่อแร่มีแววลงเตะถ้วยยูโรปาลีกในซีซั่นหน้าไม่น้อย หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่แน่ว่าโรนัลโดอาจจะอยากนึกอำลาแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ก็ได้เพราะอันที่จริงทีมดังพรีเมียร์ลีกไม่ได้คิดเซ็นสัญญากับเขาแต่อย่างใดต่างไปจากกรณีของเจดอนซานโชและราเฟลวาราน มันเป็นเพียงเพราะว่าโรนัลโดจอบที่จะย้ายซบแมนซิตี้นั่นเองผีแดงจึงยอมไม่ได้เด็ดขาดที่จะต้องกระโจนเข้าไปร่วมวงด้วยเพื่อกีดกันไม่ให้คู่อริได้โรนัลโดไปร่วมทัพ แต่ในเมื่อบรรยากาศของโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังเข้าขั้นมาคุตามที่สื่อเมืองผู้ดีกล่าวอ้างบางทีโรนัลโดอาจเก็บเสื้อผ้าย้ายออกจากปีศาจแดงอีกหนก็ได้โดยมี4สโมสรที่น่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำในซีซั่นหน้าของเขา 1. เรอัลมาดริด ซัมเมอร์ที่ผ่านมาโรนัลโดถูกโยงกับมาดริดอย่างหนักก่อนมีแมนซิตี้และแมนยูกระโดดเข้ามาใส่ให้ความสนใจแม้เจ้าตัวจะตอบโต้ข่าวลือดังกล่าวอย่างแข็งขันว่าไม่เป็นความจริงแต่ในเมื่ออันเชลอตติคุมบังเหียนเบอร์นาบิวก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่โรนัลโดจะลงเอยกับทีมยักษ์ใหญ่ลาลิก้าอีกรอบ 2. แปแชร์ อย่างที่รู้กัน เอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายออกจากทีมแปแชร์ในซัมเมอร์นี้ เขาฝันจะได้สวมชุดสีขาวในลีกเมืองกระทิง จึงทำให้ไม่คิดต่อสัญญากับต้นสังกัด ซึ่งจะหมดลงหลังจบซีซั่น ต่อกรณีดังกล่าวแน่นอนแปแชร์จำเป็นจะต้องมองหาดาวยิงคนใหม่มารับช่วงต่อจากคิเลียน เอ็มบัปเป้ 3. บาร์เซโลนา ในที่สุดโจลาโบต้าก็ออกมาประกาศว่ายอดทีมแห่งแคว้นกาตาลันพร้อมกับมาไล่ล่าสตาร์ดังระดับโลกอีกครั้งแล้ว แม้เมื่อไม่นานมานี้มุนโดเดปอร์ติโวจะเคยประโคมข่าวว่าโรนัลโดหวังย้ายจากแมนยูมาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูซีซั่นหน้า